Living Apart Together ไลฟ์สไตล์ชีวิตคู่ที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน ตัวไกลแต่ใจใกล้ ตอบโจทย์ชีวิตคนรุ่นใหม่
นั่นก็คือเขาใช้ชื่อว่า
ค่ะ
Loving Together Living Apart นะคะ
จะแปลภาษาไทยว่าไงดีคะ รัก
รักกันแต่ไม่อยู่ร่วมบ้าน
ไม่รัก living together อยู่ด้วยกันแต่อย่างห่างๆกัน
Living apart Loving together
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคเอองงแปลเป็นงง
เขา เพราะฉะนั้นดิฉันสามารถ แปลเรื่องนี้ได้ด้วยเพลงเพลงเดียวค่ะ
ค่ะเฮง
ช่องว่าง
<laughs> แต่ละคนอะ
ของคุณโจ้
แล้วมันคืออะไรมันคืออะไร
มันเป็นยังไง Loving Together Living Apart จริงๆ แล้วในนิตยสาร Elle ฉบับภาษาไทย ก็เคยเขียนถึงเรื่องนี้
อ่า
นั่นก็คือมีคู่รักจำนวนมากจารย์เฟย์ที่ไม่สามารถทนอยู่ด้วยกันได้
ค่ะ อ่า
แต่รักกัน ในที่เขาไปสัมภาษณ์มาจากเว็บไซต์ของ
ค่ะ
Independent เนี่ยมีชายหนุ่มคนหนึ่งพูดจาน่ารักมาก เขาบอกว่าเขารักแฟนสาวของเขามาก แต่เขารักมากแล้วก็จะต้องรักคนนี้ไปจนวันตาย แล้วก็จะเป็นแฟนคนนี้ไปจนวันตาย จะแต่งงานกับคนนี้แหละ
ค่ะ
แต่เขาไม่สามารถอยู่ร่วมบ้านกับเธอได้เพราะเธอเป็นคนที่รกที่สุด <laughs> บ้านรกมาก
ขอแยกกันเถอะอ่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะขอคนนี้แต่งงานแต่ขออยู่แฟลตคนละห้องหรือว่าอยู่บ้านคนละหลังได้ไหมและ
คนละอันคนละห้อง อ่าแต่คือเขาก็แต่งงานกัน
แต่งงานกัน
อืม
แล้วปรากฏว่าอันนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษ ในเยอรมัน ในยุโรปตอนเหนือในเบลเยียมในฝรั่งเศส
ในอเมริกาด้วย
ในอเมริกาด้วยก็คือมีเทรนด์อย่างนี้ค่ะ คุณผู้ชมแต่งงานกันเป็นแฟนกันมีลูก อาจจะมีลูกหรือไม่มีก็ได้นะคะ
อืม
แต่จะไม่ขออยู่ร่วมบ้านกัน
ค่ะ
แล้วคุณคนนี้เขาพูดจาน่ารักแขกชอบมากเลยนะคะ สมกับเป็น comedian นะ <laughs> ชื่อคุณรอดนี่แดนเจอร์ฟิลด์นะคะบอกว่า
อืม
เรานอนกันคนละห้อง เรากินข้าวเย็นกันคนละที่
อืม
เรามีวาเคชั่นกันคนละแห่ง เราทำทุกสิ่งทุกอย่าง แยกกันเพื่อรักษาชีวิตแต่งงานของเราให้คงอยู่
คือเป็นมันพลิกกลับเลยเนาะ
พลิกกลับแล้ว ผู้เชี่ยวชาญเรื่องชีวิตสมรสที่เป็นพวกที่ปรึกษาชีวิตคู่ทั้งหลายที่จะไม่ให้คนเลิกกันนะอาจารย์เฟย์เขาก็บอกว่า
ค่ะ อืม
loving together living apart นี่แหละที่จะเป็นกุญแจไปสู่ชีวิตสมรสที่ยั่งยืน
อ่า
ของคนสมัยใหม่ เพราะว่ามันทำให้เกิดช่องว่าง
ค่ะ
เหมือนเพลงที่พี่เบียร์ร้อง
อ่า ถูกต้อง
หลาย ๆคู่ที่ทดลองใช้ชีวิตแบบนี้เขาบอกว่ามันทำให้เรามีห้วงเวลาที่ได้คิดถึงกัน
อืม
ค่ะ
มันทำให้เรามีห้วงเวลาที่รอคอยวันที่จะเจอกันแล้วก็วิ่งโผล่เข้าสู่อ้อมกอดของกันและกันด้วยความ
อืม
โรแมนติกมากคุณแขก
คิดถึง แทนที่จะตื่นมาแล้วก็ดมขี้ฟันกัน แล้วก็มาทำซักผ้าด้วยกันตำน้ำพริกด้วยกัน อาบน้ำลูก เช็ดผ้าอ้อมลูกด้วยกัน
ดูคุณพูดด้วยน้ำเสียงรังเกียจมากเลยนะ
ไม่คือบางครั้งเนี่ยมันจะมี moment ของคนที่มันไม่สวยไม่หล่อไงคะคุณเขาก็
ค่ะ
skip อันนี้ไป
เขาใช้คำว่า quality time
อืม
เขาบอกว่าการแยกกันอยู่แบบนี้จะทำให้เราสามารถคัดสรร
ค่ะ
เลือกใช้แต่เฉพาะเวลาที่มันมีคุณภาพจริงๆ แล้วเขาบอกว่าหลายๆคนอาจจะเชื่อว่าการตื่นขึ้นมาในเช้าวันอาทิตย์พร้อมกับใครสักคนช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด
ค่ะ
แต่การตื่นขึ้นมาในเช้าวันอาทิตย์คนเดียวอาจจะมีความสุขมากกว่า
อ่ะแต่สิ่งที่พี่แขกพูดเนี่ยมันมีงานวิจัยเลยค่ะของฝรั่งเศส
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันจะมีเป็นสถาบันวิจัยเรื่องประชากรมีสถาบันวิจัยเรื่องสถิติ
จริงจังเนาะ
และสถาบันวิจัยเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
3 หน่วยงานนี้ค่ะจะทำงานวิจัยแบบจริงจังมากๆคล้ายๆที่
ค่ะ
DRI แต่เขาแยกเป็นประเด็นเลย
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำเป็นเอกสารขึ้นมาเป็นชุดงานวิจัยชื่อว่า Portrait de Famille Family Portrait นะคะก็คือเป็นไงภาพ
อืม อืม
portrait ของครอบครัวนะคะโดยในฝรั่งเศสเนี่ยเขาค้นพบค่ะว่ามีเป็นตัวเลขจริงๆจังๆเลยนะว่า
อ่ะว่า
8% ของคนฝรั่งเศสนะคะที่อายุระหว่าง 18 ถึง 79 ปี เท่ากับประมาณ 3.8 ล้านคนเนี่ยใช้ชีวิตแบบ LAT คือ living apart together อยู่แยกกันด้วยกันนะคะแล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเหตุผล 80% เป็นเหตุผลทางอาชีพคล้ายๆกับโปรดิวเซอร์ของเราอยู่แยกกับสามี <laughs> แต่มีความสุขดีเหตุผลทางอาชีพนะคะแต่ว่า 20% เลือกค่ะเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ซึ่งก็คงอาจจะตรงกับที่พี่แขกเล่าเรื่องที่คนต่างๆนานาใน Independent นะคะคราวนี้เขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลุ่ม อายุที่ใช้ชีวิตมีความรักแบบนี้ก็จะเป็นกลุ่มแน่นอนผู้ใหญ่ วัยรุ่นนะคะผู้ใหญ่ที่เป็นวัยรุ่นแต่ว่า 4% ของคนอายุ สูงวัยก็เลือกที่จะมีชีวิตคู่แบบนี้เหมือนกันนะคะและคราวนี้สิ่งที่พี่แขกพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นักสังคมวิทยา
ค่ะ
คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมนักสังคมวิทยาเมืองไทยเราไม่ค่อยพูดถึงนะ นักสังคมวิทยาแต่ในฝรั่งเศสเนี่ยมีความสำคัญมากเลยเวลาที่จะพูดถึงปรากฏการณ์ทางสังคมเนี่ย
บ้านเรารู้จักแต่สุภัตราสุภาพค่ะ <laughs> สังคมวิทยา เอาต่อต่อต่อ
นักสังคมวิทยาเขาบอกว่า คือมันเป็นปรากฏการณ์ในยุโรปด้วยนะคะที่มีจำนวนอัตราเพิ่มขึ้นของคนที่หย่าร้างกันซึ่งประเทศไทยก็เหมือนกันนะจริงๆแล้ว
ค่ะ ประเทศไทยก็เหมือนกันอัตราหย่าร้างสูงมาก
ก็ ค่ะเขาบอกว่าคนที่หย่าร้างแล้วมีชีวิตรักใหม่เนี่ยมีจำนวนที่สูงกว่าคนที่อยู่โดยไม่ได้แต่งงานนะคะหมายถึงคนที่เคยหย่ามาแล้วเมื่อจะมีความรักใหม่เขาจะเลือกใช้ชีวิตแบบนี้นะคะแล้วเขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าเราจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าการที่จะเลือกใช้ชีวิตแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ปรารถนาหรือมันเป็นสิ่งที่
ค่ะ
ต้องแบบต้อง suffer คือ desire หรือว่าแบกรับมันอันนี้ไม่เส้นแบ่งมันบางไม่สามารถบอก
ค่ะ
อืม
ได้นะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะเขาบอกว่า อยู่นะคะกับอีกคนหนึ่งอยู่แล้วใช้ชีวิตแชร์ชีวิตร่วมกันเนี่ยมันฟังดูโรแมนติกแต่ในความเป็นจริงมันมักจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริงเราฝันที่จะมีชีวิตแบบนี้นะคะแต่เราก็รู้ว่ามันความสัมพันธ์เชิงอำนาจเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยแล้วในชีวิตคู่มันจะเป็นความสัมพันธ์เชิงอำนาจบทความภาษาฝรั่งเศสไม่ต้องมองคุณไม่มี
ค่ะ
มีเขาพูดเหมือนคุณเลยดิฉันมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
เอาเหรอ เริ่มเยาะเย้ยซึ่งกันและกัน
นี่ไง
ค่ะแล้วเขาบอกอย่างนี้ว่า ยิ่งถ้าเราไปอยู่แยกกันเนี่ยเราจะตั้งคำถามตลอดเวลากับความเป็นชีวิตคู่แล้วมันจะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยยืนยาว
ค่ะ
<laughs> เหมือนกันเลยเปรียบเลยใช่ไหม
ไม่ดิฉันว่านะไม่ต้องวิจัยใดๆก็ได้เอาสามัญสำนึกง่ายๆอะค่ะก็คือพออยู่ห่างกันแล้วเรื่องมันก็น้อยลงไงคุณ
อ่า แต่เขา
พอเรื่องมันน้อยลงมันก็ไม่ต้องทะเลาะกันไง
ก็จะบอกอย่างนี้นะพี่เบียร์ว่าอย่างนี้มัน selection หรือเปล่านี่มันจะเป็นชีวิตคู่ได้ยังไงคุณเลือกเฉพาะช่วงเวลาดีๆด้วยกันได้ยังไง
มันไม่เชิงดิฉันว่ามันไม่ใช่ว่าเลือกแต่เฉพาะช่วงเวลาดีๆหรอก
อืม
ค่ะ
คือคนเราบางครั้งเนี่ยยิ่งคนสมัยใหม่ต้องการโลกส่วนตัวค่ะคุณแล้วก็โลกส่วนตัวอันเนี้ย
ค่ะ
บางทีมันก็พูดได้ยากเวลาที่ต้องอยู่ด้วยกันน่ะจะมาบอกเลยว่าอย่าพึ่งอย่ามายุ่งขอ3
อืม
ชั่วโมงมันก็ไม่ได้ไงคะแต่ถ้าอยู่คนละบ้านเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เป็นส่วนตัวอย่างแน่นอนที่สุดอยู่แล้วและเมื่อมาอยู่ร่วมกันคราวนี้มันก็ไม่ต้องเกี่ยงแล้วไงเวลาร่วมกันก็คือเวลาร่วมกัน
อืม อืม แต่หมายความว่าเขาอยู่แยกบ้านกันแต่ถ้าเราไปดูจากคำให้การของเขานะคะก็คือว่าเขาไม่ได้หมายความว่าอยู่แล้วไม่นอนด้วยกันนะคะคือจะมีบางทีอาจจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์ที่ว่าจะสลับ
ค่ะ ค่ะ
อันแน่นอนไม่อย่างนั้นมันก็คือเขาบอกว่าการนิยามว่าเป็นชีวิตคู่หรือเปล่าเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีความสัมพันธ์
หรือ 3 ครั้งต่อสัปดา ห์ อืม
ฉันผัวเมียอยู่แน่นอน
ค่ะ
อืม
นะคะเพียงแต่ว่า เลือกในมีอีกบทความหนึ่งเขาเขียนไว้ดีทีเดียวเขาบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปว่าถ้าคุณเป็นคู่รักเป็น
ค่ะ
partner กันแล้วคุณอยู่คนละบ้านคุณจะสามารถรักษาชีวิตคู่ให้ยืนยาวมากกว่าคนที่อยู่ร่วมบ้านเดียวกัน
อืม
ค่ะ
หรือคนที่อยู่ร่วมบ้านเดียวกันจะมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวกว่าคนที่รักกันแล้วอยู่บ้านคนละหลังมันไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปแบบนั้นมันขึ้นอยู่ว่าคุณกับคู่ของคุณเนี่ยมีรสนิยมต้องตรงกันหรือเปล่า
ถูก อืม
ถ้าหากว่าภรรยาคุณเป็นคนประเภท ฉันอึเธอฉี่ฉันเช็ดขี้ลูกเธอไป
ชงนม
ซักผ้าอ้อม
ชงนม
คือหมายความว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขในทุกสถานการณ์แล้วเขารู้สึกว่าอันเนี้ยคือเป็นชีวิตคู่ที่มีคุณภาพ
อ่า ค่ะ
แน่นอนว่าถ้าอีกคนนึงรู้สึกว่าอยากอยู่แบบแรด มันก็ต้องเลิกกันตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานกั่
อ่า ใช
นนั่นแหละแต่สำหรับบางคู่แล้วก็มีเซเลบริตี้จำนวนมากนะ
อืม
ค่ะ
อ่า
คะที่เขาให้รายชื่อมาเช่นไดแอนครูเกอร์นะคะ
กับทิมเบอร์ตัน
อืม
ทิมเบอร์ตันก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่เขาอยู่กันคนละฟากของ
อืม
park อะไรแบบนี้แล้ว
ค่ะ
อืม
เขาก็ยังยกตัวอย่างใครอีก ที่เป็นเขาบอกว่าคู่ที่น่าจะเป็นต้นแบบก็คือซาร์ตกับซีโมนเดอโบวัว
ซึ่งเป็นนักปรัชญาทั้งคู่นะคะ
ค่ะ
นะคะ
ในยุคทศวรรษ 6070 นะคะ
ค่ะ
แต่ก็น่าจะคนละ concept อันนั้นเขาก็เป็น concept แบบว่ามี
อืม
ใช้ชีวิตเพื่อแสวงหานะคะ
มีอัลฟาโรกับ
อ่านี่
วูดดี้อัลเลน
นะคะนี่ก็เป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่ใช้
ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตแบบนี้แล้วก็ยังมีฟรีดาคาโลด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะที่เลือกจะใช้ชีวิตแบบนี้
แต่ดิฉันสงสัยพอมีลูกปุ๊บลูกต้องอยู่อีกบ้านหนึ่งป่ะ
<laughs> เลือก
อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางลูกสร้างบ้านหลังที่สามแล้วก็ยังค่ะ
แต่มันมีเยอะเหมือนกันที่เป็นลูกที่เขาเคยมีกับการมีครอบครัวครั้งแรกแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เหมือนที่อาจารย์เฟย์บอกว่าแบบบางทีเนี่ยมันแยกไม่ได้ว่าเป็นเพราะว่า
อืมครอบครัวขยาย
desire คือแบบว่าปรารถนาที่อยากจะมีชีวิตแบบนี้หรือว่าเป็นความภาวะจำยอมเช่น
อืม
ค่ะ
หลาย ๆ คู่ที่ผ่านชีวิตการหย่าร้างมาแล้วเนี่ยเขาจะมีรู้สึกว่าการที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับอีกครั้งหนึ่งร่วมบ้านกับใครอีกคนหนึ่งเนี่ย
อืม มันยาก
มันยากละมันมีบาดแผลละมันมีบาดแผลจากชีวิตคู่ครั้งเก่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อขจัดความกลัวที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็เลยจะใช้วิธีนี้เพื่อแก้ไขปัญหาความกลัวแล้วก็แก้ไขปัญหาที่ลูกติดของทั้งสองฝ่ายเข้ากันไม่ได้หรือไม่อย่างนั้นก็ลูกก็เกลียดไม่ชอบแล้วพ่อเลี้ยงจะมาแย่งแม่ฉันไปก็จะมีความขัดแย้งระหว่างลูกติดแม่กับแฟนใหม่ของแม่เพราะฉะนั้นการที่จะอยู่แบบแรดก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
ทางออก
ทางออกอีกข้อหนึ่ง
แต่วันนี้ที่เอามาฝากกันเนี่ย
ค่ะ
มีสิ่งที่น่าสนใจคือมันเปิดจินตนาการให้เห็นความหลากหลายของรูปแบบของความสัมพันธ์
ค่ะ
ค่ะ
ในสังคมไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะปิดนะคะก็คือถ้าคุณคบกับแฟนเนี่ยคุณก็จะได้รับแรงกดดันจากคุณพ่อคุณแม่ว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะมีลูกแล้วบางทีเราไม่มีช่องทางอื่นน่ะบางทีเราอยากจะมีความสัมพันธ์แบบอื่นแล้วเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างเนาะว่าในโลกนี้
เมื่อแต่งงาน ค่ะ
ใช
ความสัมพันธ์มันไม่ต้องเป็นแบบแผนก็ได้
่
อืม
และแขกชอบอันหนึ่งว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาให้คือเป็นเหตุผลที่จับต้องได้มากเลยค่ะพี่เบียร์คือเหตุผลทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
ว่าคนจำนวนมากเนี่ย move in หรือย้ายมาอยู่ร่วมบ้านกันเป็นผัวเมียกันเพราะว่าอยากประหยัดค่าเช่า
อา
เพราะว่าทุกอย่างหารสองเปิดไฟหนึ่งดวงอยู่สองคนหารสองก็ถูกลงแต่หลายๆคนก็ยืนยันแม้ว่าจะมีเหตุผลทางเศรษฐกิจนะคะหลายคู่เนี่ยถูกบังคับให้ไม่สามารถแบบรายได้ไม่พอที่จะอยู่แฟลตคนละหลังเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเศรษฐกิจตกต่ำเมื่อต้องย้ายไปอยู่แฟลตเดียวกันเขาก็แยกห้องน้ำแยกห้องครัวแยกห้องนอนแยกห้องทำงานอยู่ดีนี่ก็เป็นความ
ค่ะ
เป็นรูเมท
ตั้งใจจริงเป็นที่จะอยู่แบบแลตนะ
อืม
ค่ะ
คะค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับไลฟ์สไตล์คนสมัยใหม่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ